สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกลับพบกันอีกครั้งกับแฮมนะครับผมในช่วงดูจนได้เรื่องครับผมก็ดูจนได้เรื่องวันนี้นะครับผมก็มาจากการที่เราได้ดูละครนะครับผมที่ดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับในขณะนี้ซึ่งจบไปหมาดๆเลยอย่างวันทองนะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะผมก็ได้ดูวันทองนะครับผมดูกับคุณแม่เพื่อเป็นเวอร์ชันที่รีเมคใหม่ในปี 2021 นะครับผมซึ่งเป็นวันทองที่เสนอมุมมองที่แตกต่างไปจากวรรณคดีนะครับผมซึ่งทุกคนก็คงจะได้เห็นกันแล้วไม่ว่าจะในทางช่องทางไหนนะครับผมซึ่งมันก็คือเป็นเรื่องของขุนช้างขุนแผนนี่แหละที่เราเคยดูกันมาตั้งแต่สมัยตอนที่เราเด็กๆอยู่ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับวันทองนั้นเป็นหญิงสองใจนะครับผมแล้วก็ซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีคนเอามาวิเคราะห์กันมากมายว่าจริงๆแล้วเนี่ยตกลงแล้ววันทองแท้จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงสองใจหรือเปล่าเพราะเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยวันทองกลับเป็นผู้หญิงนะครับผมที่ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับอะไรต่างๆได้เองในสมัยนั้นแต่วันนี้เราก็ไม่ได้มาตีความวรรณคดีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของวันทองนะครับแต่เราจะมาเล่าเรื่องที่เกิดจากความสงสัยของเราเองนะครับก็เหมือนกับธีมของรายการนี้คือดูจนได้เรื่องนะครับก็คือเกี่ยวกับกฎหมายของสิทธิเสรีภาพนะครับผมความเท่าเทียมสตรีในสมัยของอยุธยานะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรจนต้องแบบเราไปสืบเสาะหาข้อมูลมาแล้วก็เลยได้แวะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับเผื่อว่าใครยังไม่ทราบหรือใครอยากจะรู้เนี่ยก็มารู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมพยายามจะหาข้อมูลจากทุกๆที่เนี่ยมาแล้วก็เอามาเล่าต่อให้ทุกคนฟังจริงๆ topic นี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่พอเราได้ลงลึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่สามารถที่จะมาพูดกันได้ทั้งวันเลยก็ว่าได้แต่เราขอเอามาเล่าแบบย่อๆแล้วกันนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยอย่างน้อยให้เราได้รู้เรื่องนี้ไปก็มีเรื่องที่จะไปเล่าต่อให้คนอื่นฟังได้อย่างน้อยก็ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอาไว้แบบว่าจำก็ได้ไม่จำก็ได้เป็นขยะรกสมองก็ได้หรือถ้าใครจำได้ก็สามารถเอาเป็นเรื่องที่เอาไปพูดต่อกันได้ให้ไปเล่าต่อคนอื่นให้ฟังได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวขอไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งเราก็จะเหมือนเดิมนะครับว่าคงจะเป็นเล่าแล้วก็ประกอบภาพซึ่งภาพเนี่ยก็ขออนุญาตทุกคนนะครับที่เอาภาพมาใช้นะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องบ้างไม่เกี่ยวข้องบ้างนะครับผมหรืออาจจะเป็นภาพจริงในสมัยอดีตหรือเป็นภาพแค่ภาพประกอบเฉยๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าภาพต่างๆมีไว้เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเท่านั้นนะครับ โอเคงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เหมือนตามปกคลิปนะครับผมที่วันทองจะต้องรอถึง 400 ปีถึงความเท่าเทียมในแบบที่วันทองต้องการน่ะจะเกิดขึ้นในประเทศไทยสำหรับการตีความตัวละครในซีรีส์เรื่องใหม่ของวันทองเนี่ยก็เป็นการตีความถึงความล้ำสมัยในแนวความคิดของตัววันทองอย่างมากว่าผู้หญิงควรมีสิทธิเท่าเทียมผู้ชาย ซึ่งเรื่องเหล่านี้กว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยวันทองต้องรอถึง 400 ปีทำไมนะหรอเพราะว่าแม้ว่าในละครเนี่ยจะทำให้สมเด็จพระพันวษานะครับผู้เป็นเจ้าอยู่หัวของเราในสมัยนั้นเนี่ยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนกฎหมายใหม่เพราะสาเหตุอันเนื่องมาจากที่วันทองตายเพราะถูกประหารชีวิตเนี่ยแม้ว่าในละครจริงๆเนี่ยไม่ได้ตายนะครับเพราะขุนแผนได้ช่วยไว้เพราะว่าถ้าตายก็คงจะโดนเผาตึกนะครับผมช่องวันโดยในเรื่องเนี่ยก็ได้มีการแก้กฎหมายใหม่นะครับจากคดีวันทองด้วยเหตุผลที่ว่ากฎหมายไม่เหมาะกับสภาพบ้านเมืองในขณะนั้นโดยผู้หญิงเนี่ยหาใช้ค่าทาสอีกต่อไปที่ผู้ชายจะมากดขี่ได้ โดยในเรื่องก็มีการปรับว่าให้ผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพนะครับเท่าเทียมกับผู้ชาย ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็มีการแก้กฎหมายชายหญิงใหม่ ให้หญิงมีสิทธิ์โต้แย้งในคดีต่างๆได้เสมอผู้ชายเลย ส่วนกฎหมายผัวเมียเนี่ยหากหญิงใดเนี่ยไม่ใคร่จะอยู่กินกับผัวแล้วเนี่ยไม่ว่าจะสาเหตุใดก็ตามเนี่ยผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะขอเลิกได้ โดยไม่ต้องให้ชายเป็นฝ่ายเลิกก่อน จริงๆแล้วตั้งแต่คำว่าสิทธิเสรีภาพแล้วแหละ ซึ่งคำนี้เนี่ยไม่น่าจะมีสมัยอยุธยาแน่นอน จึงทำให้ผมสงสัยว่าแล้วจริงๆแล้วสมัยนั้นเนี่ยกฎหมายชายหญิงเนี่ยมันเป็นแบบใด แล้วกฎหมายความเท่าเทียมแบบในละครเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มัน 400 ปีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราพาไปย้อนกัน ถ้าจะพูดเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยแม้จะเป็นนิทานพื้นบ้านก็จริงนะครับส่วนที่เล่าต่อกันมาในสมัยอยุธยาตอนปลาย แล้วก็ถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่นะครับผมในสมัยของพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับผมก็คือรัชกาลที่2ของเรานั่นเอง โดยโปรดเกล้าให้กวีในราชสำนักเนี่ยช่วยกันแต่ง แต่ละตอนเนี่ยก็จะถูกแต่งออกมาโดยกวีแต่ละท่านนะครับ ที่เราคุ้นเคยก็คือบรมครูสุนทรภู่ที่แต่งตอนกำเนิดพลายงามนะครับ แม้กระทั่งร.3 ร.4เนี่ยก็ได้ร่วมแต่งเรื่องนี้ด้วย โดยเรื่องของขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็เล่าถึงเรื่องราวในสมัยแผ่นดินของสมเด็จพระพันวษา ซึ่งสมเด็จพระพันวษาเนี่ยก็คือเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับของสมเด็จพระรามาธิบดีที่2แห่งอยุธยาของราชวงศ์สุพรรณภูมิ ในพระนามของท่านในขุนช้างขุนแผนเนี่ยดูพระนามว่าพระพันวษา ซึ่งทำให้เรื่องราวของขุนช้างขุนแผนเนี่ยระบุได้ว่าเกิดในช่วงปีพ.ศ. 2034 ถึง 2072 ในช่วงที่พระพันวษาหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่2เนี่ยครองราชย์อยู่ ซึ่งสมัยนั้นเป็นยุคที่อยุธยามีสงครามกับเมืองเชียงใหม่บ่อยครั้ง ในเรื่องนี้ก็จะมีการผูกเรื่องราวกับวิถีชาวบ้านนะครับผมกับชาวเมืองสุพรรณบุรี ชาวเมืองกาญจนบุรี แล้วก็เป็นเรื่องราวของการชิงรักหักสวาทของหนึ่งหญิงสองชาย ของนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทองในเรื่องกับขุนช้างและขุนแผน แล้วก็มีการสอดแทรกเรื่องของราวของสงครามเชียงใหม่เข้ามาด้วยโอเค พอเราทราบว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ประเด็นต่อไปก็คือกฎหมายชายหญิงในสมัยยุคนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไร จริงๆแล้วเนี่ยต้องย้อนกลับไปก่อนว่าไปไกลกว่านั้นอีกว่าในสมัยสุโขทัยเนี่ยด้วยความที่ยังเป็นสังคมของเจ้าขุนมูลนายนะครับผมแล้วก็เป็นชนชั้นไพร่และก็ทาสชนชั้นเจ้านายมีกษัตริย์ปกครอง แล้วก็กระจายอำนาจแก่ชนชั้นนายต่างๆ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นเพศชายทั้งหมดเป็นผู้กำหนดโครงสร้างทางสังคมนะครับผม โดยในเชิงทัศนคติเนี่ยในสมัยสุโขทัยแม้จะตำหนิผู้ชายที่ไปเป็นชู้กับภรรยาอื่นก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ห้ามมีภรรยาหลายคน แต่ทางตรงข้ามสตรีที่มีสามีแล้วห้ามมีความสัมพันธ์กับชายอื่นเด็ดขาด โดยแนวคิดนี้ถูกครอบด้วยมโนทัศน์ของศาสนาจากคติที่ถูกพบในไตรภูมิพระร่วงนะครับว่าผู้ละเมิดเนี่ยเรื่องแบบนี้จะตกนรกทันทีต่อมาในสมัยอยุธยาเนี่ยฝ่ายชายก็ยังเป็นผู้นำแทบทุกด้านนะครับผมมีหลักฐานเชิงกฎหมายนะครับซึ่งแบบเป็นรูปธรรมเนี่ยขึ้นครั้งแรกโดยตราขึ้นในปีพ.ศ. นะครับ 1904 คือกฎหมายลักษณะผัวเมีย หรือเรียกกันว่าพระอัยการลักษณะผัวเมีย ซึ่งกฎหมายอัยการลักษณะผัวเมียเนี่ยถูกใช้เรื่อยมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์เลย โดยกฎหมายเนี่ยแบ่งเป็นประเภทเมียออก โดยกฎหมายเนี่ยแบ่งประเภทเมียออกเป็น3แบบนะครับผมได้แก่ 1 เมียกลางเมืองนะครับเมียกลางเมืองก็คือหมายถึงหญิงที่มีบิดามารดาเนี่ยยอมให้เป็นเมียของฝ่ายชาย แต่จะเป็นเมียหลวงหรือไม่นั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสามีเนี่ยจะยกตำแหน่งหรือยกย่องภรรยาคนเนี่ยเป็นลำดับใด แบบที่2ก็คือเมียกลางนอกหรือเมียน้อยนั่นเอง ส่วนแบบที่3เขาเรียกว่าเมียกลางทาสีครับเมียกลางทาสีคืออะไรก็คือเป็นทาสภรรยาหมายถึงหญิงที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับแล้วฝ่ายชายเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือไว้หรือไถ่ตัวมาเป็นภรรยาจากการเป็นทาสรวมถึงหญิงที่ถูกฉุดคร่ามาหรือมาเป็นทาสรับใช้เนี่ยก็ถือว่าและเอามาเป็นเมียเนี่ยก็ถือว่าเรียกว่าเป็นเมียกลางทาสี ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเมียที่จะมีศักดิ์ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเมียพระราชทาน ซึ่งจะพระราชทานมาเป็นเมียกลางนอกหรือจะเป็นเมียกลางเมืองเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นเมียพระราชทานสิ้น ซึ่งเป็นเมียที่ในหลวงเนี่ยได้ประทานให้มักเป็นผู้หญิงที่อยู่ในตระกูลสูงนะครับผมนอกจากใหญ่กว่าเมียประเภทอื่นแล้วเนี่ยสามีจะต้องเกรงใจเมียที่เป็นเมียพระราชทานด้วย จริงๆเรื่องเหล่านี้ก็เหมือนกับซ่อนไว้ทำเกียร์มัวไว้นิดๆตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับผมโดยตามกฎหมายเนี่ยจะมีภรรยาแบบนี้แค่3แบบเท่านั้นแต่จะมีกี่คนก็ได้ กฎหมายเนี่ยรับรองว่าเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเมื่อกฎหมายเอื้อเช่นนั้นก็เลยทำให้ย่อมเปิดโอกาสให้ชายเนี่ยมีเมียได้หลายคน ในแง่ของค่านิยมสมัยนั้นเนี่ยยังสะท้อนอีกว่าการมีภรรยาหลายคนเนี่ยเป็นการแสดงถึงฐานะในหลายๆด้านนะครับผมทั้งทางเศรษฐกิจเอ่ยสังคมชั้นสูงเอ่ยและฐานะทางการเมืองด้วยเรียกได้ว่าถ้าขุนนางคนไหนเนี่ยไม่มีเมียน้อยเนี่ยจะโดนนินทาว่าผิดปกติทางเพศทันที ดังนั้นผู้หญิงเนี่ยที่เป็นภรรยาเนี่ยจึงกลายเป็นสมบัติของสามีไปโดยปริยาย ซึ่งเรื่องนี้ถูกบันทึกเอาไว้ในจดหมายเหตุของลาลูแบร์นะครับซึ่งเป็นอัครราชทูตฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาในสมัยพระนารายณ์มหาราชในช่วงปีพ.ศ. 2231 ว่ากันว่าคนไทยเนี่ยมีภรรยาได้หลายคน เฉพาะคนมั่งมีเท่านั้นที่จะมีภรรยามากกว่า1คน ทั้งนี้เนี่ยเพื่อแสดงถึงว่ามีบุญบารมีมิใช่แสดงว่ามักมากทางการอารมณ์เสมอไป ในแง่การเมืองก็ตามเนี่ยเหตุผลนี้เป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยที่ในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเนี่ยเคยแสดงความเห็นไว้ว่าประเพณีนี้เกิดขึ้นเนื่องจากต้องการเสริมอำนาจนะครับให้กับการเมือง โดยการดึงบุตรสาวนะครับของราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมาเป็นเจ้าจอมเพื่อป้องกันการกบฏในสมัยนั้น โดยโทษของหญิงคบชู้ในสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2แบบก็คือมีทั้งแบบได้เสียกันและก็ไม่ได้เสียกัน แบบไม่ได้เสียกันเนี่ยก็จะโดนค่าปรับนะครับเมียกลางเมืองหรือเมียหลวงนะครับจะโดนปรับหนักสุดเลย แต่หากได้เสียกันแล้วก็ตามเนี่ยกับชายชู้เนี่ยชายชู้จะเป็นคนเสียค่าปรับ แต่ผู้หญิงสิครับผู้หญิงจะต้องถูกทัดดอกชบานะครับผมที่หูสองข้างพร้อมกับคล้องพวงมาลัยชบานะครับแห่ประจานนะครับผมไปตามชุมชนนะครับตามท้องตลาดนะครับและหากมีชายชู้2คน ต้องถูกโกนหัวเป็นรูปกากบาท แล้วก็เอาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยขึ้นขาหยั่งนะครับแล้วก็เดินแห่ประจานนะครับผมทั่วตลาดเหมือนแต่หากมีชู้มากกว่า2คนขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นหญิงแพทย์สยานะครับชายจะไม่ถูกลงโทษแต่ผู้หญิงนะครับผมจะต้องโดนโกนหัวแห่ประจานเหมือนกับที่มีชู้และก็ยังถูกสักรูปชายหญิงประกอบกามกิจกันนะครับผมไว้บนแก้มให้เป็นตราบาปของชีวิตและหากคดีใดนะครับก่อเป็นปัญหาให้เกิดปัญหาบ้านเมืองขึ้นมานะครับอาจจะถึงขั้นถูกประหารชีวิตได้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เลยเริ่มเกิดขึ้นในช่วงต้นรัตนโกสินทร์สมัยร.4 นะครับด้วยอิทธิพลของตะวันตกเนี่ยมันเริ่มเข้ามาในประเทศไทยจากเหล่ามิชชันนารีหนึ่งในนั้นก็คือหมอบัตเลนะครับผมซึ่งเข้ามาในไทยช่วงปีพ.ศ. 2375 โดยเริ่มมีการพูดถึงสังคมแบบผัวเมียเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นแบบผัวเดียวเมียเดียวแบบชาวตะวันตกซึ่งโดยสมัยรัชกาลที่4เนี่ยก็ได้ทรงโต้กลับด้วยพระราชปรารภในเรื่องของความผัวเมียเอาไว้ว่าผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยแบบตะวันตกอ่ะไม่เหมาะที่จะนำมาใช้ในสยามประเทศเพราะว่าขัดกับขนบธรรมเนียมที่มีมาแต่เดิมนะครับแต่แล้วในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยก็เกิดคดีขึ้นคือคดีอำแดงเหมือนอำแดงก็คือคำขึ้นต้นของผู้หญิงในปัจจุบันนะครับหรือเรียกว่านางสาวเนี่ยอันนี้อำแดงเหมือนก็คือนางเหมือนเนี่ย เป็นคดีที่มีการนางเหมือนเนี่ยได้ไปยื่นฎีกาแก่พระเจ้าอยู่หัวในเรื่องเกี่ยวกับว่าเขาขอมีสิทธิ์ที่จะเลือกสามีเองซึ่งถือเป็นคดีที่ดังมากในสมัยรัชกาลที่4ในยุคนั้นใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมลองไปหาคำว่าอำแดงเหมือนดูนะครับผมก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับอำแดงเหมือนอยู่ซึ่งนางเหมือนเนี่ยถือเป็นผู้หญิงคนแรกเลยในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อทวงสิทธิของสตรีนะครับด้วยเหตุนี้เองทำให้กฎหมายชายหญิงเนี่ยเริ่มสั่นคลอน จนมาในสมัยรัชกาลที่5เริ่มส่งคนไปศึกษาต่อที่ตะวันตกมากขึ้นแล้วก็มีการปฏิรูปการศึกษาแบบตะวันตกนะครับมหาลัยต่างๆก็เริ่มเกิดในสมัยร.5 ถูกไหมแนวคิดแบบเสรีนิยมแล้วก็ประชาธิปไตยเนี่ยก็เริ่มเข้ามามีอิทธิพลในประเทศไทยมากขึ้นระบบผัวเดียวหลายเมียเนี่ยเริ่มสั่นคลอนเริ่มมีการกล่าวถึงความไม่ดีของผู้ชายที่มีหลายเมียจนต่อมาในสมัยรัชกาลที่6เนี่ยเราเริ่มเห็นได้ชัดนะครับจากพระราชนิพนธ์เรื่องการค้าหญิงสาวนะครับมีใจความสำคัญว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่ผิดที่จะกล่าวว่าการมีเมียน้อยเนี่ยเป็นประเพณีโบราณซึ่งหนุ่มไทยสมัยใหม่เนี่ยไม่ชอบแล้วการมีเมียหลายคนซึ่งหนุ่มผู้ได้รับการศึกษามาแล้วจากฝรั่งมังค่าเนี่ยร้องให้เลิกพวกหนุ่มๆพวกนี้กลับได้รูปแบบใหม่คือเมียลับ หรือการมีเมียน้อยอย่างลับๆนะครับสมควรแก่เมืองศิวิไลโดยมีเมียออกหน้าออกตาเพียงคนเดียวมันก็แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นการ นอกจากแสดงให้เห็นถึงการผลักดันกฎหมายผัวเดียวเมียเดียวเลยเนี่ยท่านก็ยังแอบจิกกัดเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายเนี่ยเป็นในตัวด้วยว่าสุดท้ายผู้ชายเนี่ยก็อดไม่ได้หรอกที่จะมีความอยากจะมีหลายเมียแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะมีเมียเดียวเพื่อออกหน้าแล้วมีเมียน้อยเนี่ยเพื่อเป็นเมียลับแทนก็เป็นการจิกกัดเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ถูกอยู่ในบทประพันธ์ของการค้าหญิงสาว จนท้ายที่สุดเนี่ยภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพ.ศ. 2475 ที่พวกเรารู้กันนะครับถ้าใครในประวัติศาสตร์มาถือว่าเรามีการเรียกร้องให้เข้าสู่ระบบประชาธิปไตยในปีพ.ศ. 2475 จึงมีกฎหมายให้ชายมีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายเพียงคนเดียวซึ่งถูกประกาศใช้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2478 แล้วก็มีการกำหนดให้ชายหญิงเนี่ย มีสิทธิทางการเมืองเนี่ยเท่าเทียมกัน ในการมีสิทธิ์เลือกตั้ง ในการเข้ารับการศึกษาต่างๆ และก็มีการเปลี่ยนแปลงด้านสถานภาพของผู้หญิงเนี่ยว่ามีสิทธิ์ต่างๆ เรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบัน ก็นับเป็นเวลา 400 ปีนะครับนับจากวันทองถูกประหารชีวิต จนถึงมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่วันทองต้องการเนี่ยเกิดขึ้นจริง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นเรื่อยมา เพราะว่าแม้จะมีกฎหมายแล้วก็ตามเนี่ย แต่ด้วยกรอบสังคมที่อยู่กับผู้ชายอยู่เหนือผู้หญิงมาตลอดตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย ด้วยความที่มันสั่งสมเรื่องราวแบบนี้มาเนี่ย มันทำให้การเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นได้ช้าแล้วก็เกิดขึ้นได้ยาก กว่าเราจะเห็นผู้หญิงเป็นนักการเมือง กว่าเราจะเห็นผู้หญิงทำงานในตำแหน่งชั้นสูงในสังคมเนี่ย ก็เมื่อไม่กี่สิบปีที่แล้วนี้เองนะครับผม แม้กฎหมายจะถูกเปลี่ยนมาแล้วกว่า 80 ปีก็ตาม ก็นับเป็นเวลากว่า 400 ปีนะครับ นับจากวันทองเนี่ยถูกประหารชีวิตไปจนถึงจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง แม้ละครเรื่องนี้เนี่ยจะสะท้อนปัญหาความไม่เท่าเทียมของชายหญิงในสมัยของอยุธยา ผ่านการตีความใหม่ๆของทางช่องวัน แต่จากการดูเรื่องนี้มันไม่ได้เพียงทำให้เรานะครับผมได้ฉุกคิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และทำให้เราสนใจแล้วก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ มันทำให้เราได้กลับมาตั้งคำถามย้อนดูเราในปัจจุบันว่าเราในตอนนี้ดีกว่าตอนนั้นน่ะมากเพียงใด และเราในวันนี้เนี่ยยังเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่านั้นหรือเปล่า ได้ดีกว่านั้นอีกหรือไม่ ผู้หญิงและเพศต่างๆในสังคมเนี่ยได้รับความเท่าเทียมเสมอผู้ชายแล้วหรือยัง กฎหมายเท่าเทียมจริงไหม หรือยังถูกตีกรอบของวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกว่าชายยังเป็นใหญ่อยู่วันยังค่ำเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับที่ต้องตอบคำถามนี้ ช่องเราเนี่ยก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วกันนะครับผมที่ขอเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมนะครับให้กับทุกเพศในสังคมไทยนะครับ และก็ต้องขอบคุณละครน้ำดีนะครับผมอย่างวันทองนะครับผมที่เป็นละครไทยที่ไม่ได้นะครับมีแค่การตบตีแย่งชิงสามีแย่งชิงผัวนะครับ มาทำให้เห็นว่าละครไทยน้ำดีเนี่ยยังมีอีกมากนะครับ เพียงแค่คุณเปิดใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับ ผู้ผลิตละครเรื่องนี้นะครับ และนำเรื่องนี้ขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่ เพราะประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจปัจจุบันมากขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องที่อยากมาแชร์นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่อยากมาเล่าว่า 400 ปีที่เรารอคอยในสิ่งที่วันทองต้องการเรียกร้องสมัยนั้น ซึ่งมันดูเป็นเรื่องที่ล้ำสมัยมาก เราเชื่อว่าในอีกหลายชาติในโลกเนี่ยก็มีการเรียกร้องคล้ายๆสิ่งที่วันทองต้องการ บางประเทศเนี่ยผู้หญิงถูกหาว่าเป็นแม่มด บางประเทศผู้หญิงถูกหาว่าผีเข้าปีศาจเข้าสิง บางประเทศผู้หญิงถูกทำทารุณกรรมมากกว่านี้ บางประเทศผู้หญิงถูกทารุณกรรมมากมายในการที่มีความคิดผิดแปลกไป ในการที่มีความคิดล้ำสมัยเกินไป คิดเรียกร้องสิทธิเร็วเกินไป ผู้หญิง และเพศต่างๆผ่านอะไรมาเยอะแยะมาก จนผ่านมากว่า 400 ปี สิ่งที่วันทองต้องการในสมัยนั้นมันถึงเกิดขึ้น หากกฎหมายนี้มันเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น วันทองอาจจะต้องไม่มาจบชีวิตด้วยการประหารแบบนี้ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันว่าแล้วปัจจุบันล่ะความเท่าเทียมของผู้หญิงเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริงหรือยังหรือมันยังไม่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้คงเป็นเวลาของผมนะครับแทมจากช่อง ATH Channel กับช่วงดูจนได้เรื่องก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องนี้มันจะหนักเกินไปหรือเปล่าเพราะผมก็สนใจเรื่องนี้ขึ้นมาพอดีตอนที่ดูซีรีส์วันทองแล้วก็เข้าไปหาข้อมูลมาก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังถ้าหนักไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับว่าผมจะดูเรื่องไหนแล้วก็จะหยิบเรื่องไหนมาเล่าหรือทุกคนมีเรื่องไหนที่อยากจะให้หยิบยกขึ้นมาพูดนะครับหรือคิดว่าเรื่องไหนยังสงสัยอยู่ก็มาทิ้งคำถามหรือความสงสัยให้รู้นะครับหรือเรื่องที่อยากจะให้เราไปสืบหาเนี่ยในใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะลาจากกันอย่าลืมติดตามเราได้4ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับช่วงดูจนได้เรื่องไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง ATH Channel นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย 90% ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้4ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ